ณแหล่งนี้ที่พักจิต ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด ณแหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Louiskungz Channel และวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Among the Sleep เกมผีที่ให้เรานั้นรับบทเป็นเด็ก 2 ขวบ เกมที่ผมในวัยเด็กนั้นคิดว่าเกมนี้มันก็คือ Amnesia เวอร์ชันเด็กเล่น แต่สุดท้ายก็เล่นไม่จบเพราะว่ากลัวกลัวกลัวขี้แตก คือตอนนั้นผมอยู่แค่ประถม เกมที่มีผีและผมเล่นจบก็น่าจะเป็น Plants vs Zombies นับปะวะ นับแหละ ซอมบี้มันก็คือผี เอาจริงๆป่ะครับ ตอนนั้นผีใน Left 4 Dead ผมยังกล้าๆกลัวๆเลยตอนเล่น เอาจริงๆป่ะครับ ใครมันอยากจะเป็นเด็ก 2 ขวบวะ เกมบ้าอะไรให้กูเล่นเป็นทารกบ้าหรือเปล่า กูโตแล้วนะเว้ย กูเป็นผู้ชายนะเว้ย
ไหนใครอยากเล่นกูกูเบบี้บ้าง
ผมเองครับแวแวซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปในเกมเนี่ย เกมนี้เราก็จะสามารถเลือกชุดนอนตัวโปรดได้จากหน้า setting ได้ด้วย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปเริ่มกันดีกว่าครับกับ Among the Sleep วันเฉลิม Simulator โดยเริ่มเกมมาเราจะได้เล่นเป็นเด็กน้อยที่กำลังดื่มน้ำอยู่ โดยที่หน้าของเรานั้นจุ่มลงไปในแก้วไปเลย โดยที่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไร ประเด็นสำคัญนั้นมันอยู่ที่โชคดีนะครับที่เกมนี้มันออกตอนปี 2014 ถ้าเกมไม่ออกตอนปี 2025 บนโต๊ะกินข้าวคงจะมี iPad เปิดคลิป Italian Brainrot อยู่แน่นอน หยอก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 ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าวันนี้นั้นคือวันเกิดครบรอบ 2 ปีของตัวเรา ซึ่งแม่ของเรานั้นก็ได้นำเค้กวันเกิดมาป้อนให้ ด้วยการใช้วิธีเดียวกับแม่ผมตอนป้อนหมูสะเต๊ะให้นั่นก็คือการทำเป็นรถไฟปูนๆแต่หลังจากกินไปได้แค่หนึ่งคำก็ได้มีเสียงเคาะประตูเกิดขึ้นที่หน้าบ้าน ซึ่งแม่ของเรานั้นก็จะขอออกไปเช็คดูก่อนว่ามีใครมา และหลังจากนั้นก็ได้มีเสียงทะเลาะกันดังขึ้น ซึ่งถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นพ่อของเราที่มาเยี่ยม หลังจากที่หย่าร้างกันไป หลังจากนั้นตัวของแม่เราก็จะกลับมาพร้อมกับกล่องของขวัญ ซึ่งถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นของพ่อเราที่ฝากเอามาให้ ตัวของเธอจะถามว่าตัวของเรานั้นได้กินเค้กไปกี่ชิ้น อยากรู้หรือเปล่าล่ะว่าในกล่องนี้มีอะไรเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า อ้าวเฮ้ย ก็เพิ่งกินเค้กไปได้คำเดียว หลังจากที่ขึ้นมาชั้น 2 แม่ของเราก็จะเปิดกล่องให้ดูว่าข้างในมีอะไร แต่ว่ายังก่อนกวนตีนนะเนี่ย ซึ่งเราก็จะได้เห็นหมีแวบๆ เอ้ยแปลกๆ หลังจากนั้นเราก็จะถูกจับไปให้เล่นในคอกกั้นส่วนตัวของแม่เรานั้นจะขอไปทำธุระก่อน ซึ่งก็แน่นอนครับว่าคอกนั้นกั้นเราไม่อยู่ หลังจากที่เราออกมาได้แล้ว และเปิดกล่องของขวัญดูแล้วก็จะพบว่ามันนั้นได้ว่างเปล่า ตุ๊กตาหมีนั้นไม่ได้หายไป ซึ่งอยู่ดีๆตัวของมันนั้นก็ได้มีชีวิตขึ้นมาแบบในเรื่อง Toy Story ตัวของมันนั้นได้เข้าไปแอบในหีบเก็บของของเรา หลังจากที่เราเจอตัวมันแล้ว มันจะแนะนำตัวเองว่าตัวของเขานั้นชื่อว่าเท็ดดี้ ซึ่งเท็ดดี้นั้นก็จะชวนเราสำรวจห้องแล้วก็เล่นเกมต่างๆด้วยกัน หลังจากที่เล่นกันไปสักพักตัวของเท็ดดี้ก็จะบอกว่าตัวของเขานั้นมีบางอย่างที่จะให้ดู บอกเลยว่าเป็นของดีแต่ต้องไปในที่มืดๆนะ แค่เดินไปที่ตู้เสื้อผ้าที่ตรงนั้นไปกับฉันมันจะเป็นเหมือนดังฝัน ให้หนูเข้าไปและปิดประตูตู้ซะ แล้วฉันจะพาเธอไปสวรรค์ เฮ้ยแปลกๆละ จริงๆแล้วเท็ดดี้นั้นเขาแค่จะโชว์ให้ดูว่าถ้าเรากอดเขาไว้แน่นๆในที่มืดนั้นตัวของเขาจะส่องแสงสว่างออกมาได้ หรือก็คือตัวของเขานั้นทำหน้าที่เป็นไฟฉายในเกมนี้นั่นเอง ส่วนความสว่างผมก็ให้ลิบหลี่เหมือนอนาคตกูเต็ม10ซึ่งหลังจากที่เรานั้นได้สำรวจภายในตู้แล้วก็จะพบว่าเหมือนกับเรานั้นได้หลุดมายังโลกอีกโลกหนึ่ง แน่นอนครับว่าตู้ที่เราเข้ามานั้นในตอนแรกมันไม่ได้กว้างขนาดนี้ และเมื่อตัวของเรานั้นพยายามเดินหาทางออกมาได้สักพัก ตัวของแม่เรานั้นก็ได้กลับมาเปิดตู้เสื้อผ้าทำให้ตัวของเรานั้นกลับมายังโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งเมื่อกี้ที่เราเห็นก็น่าจะเป็นจินตนาการของเด็ก2ขวบ หลังจากที่เล่นกับเท็ดดี้จนเต็มอิ่ม ตัวของแม่เรานั้นก็จะพาเราเข้านอน และหลังจากนี้เกมของจริงก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อตัวของเรานั้นได้ลืมตาตื่นขึ้นมาในกลางดึก และพบว่าตัวของเท็ดดี้นั้นได้ถูกบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นนั้นพาตัวไป หลังจากนั้นเปลของเราก็จะถูกบางอย่างคว่ำลง และทำให้ตัวของเรานั้นตื่นขึ้น ซึ่งสิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือการตามหาเท็ดดี้นั่นเอง และเราก็จะพบว่าตัวของเท็ดดี้นั้นถูกปั่นอยู่ในเครื่องซักผ้า หลังจากที่ช่วยตัวของเท็ดดี้ออกมาได้แล้ว ตัวของเขาจะบอกว่าในตอนนี้นั้นมันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง ให้ตัวของเรานั้นตามหาแม่ของเราโดยด่วน ซึ่งเรานั้นจะต้องหาวิธีไปหาแม่ของเราในห้องนอนให้ได้ โดยการปีนของขึ้นไปเปิดประตูอย่างกับ Home Alone ซึ่งบรรยากาศในบ้านตอนนี้ผมขอบอกเลยว่าไม่ปลอดภัย น่ากลัวชิบหาย หลังจากที่มาถึงในห้องนอนแล้วก็จะพบว่าแม่ของเรานั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ พร้อมกับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังมุ่งหน้าเข้ามา ซึ่งเรานั้นจำเป็นต้องไปหลบที่ใต้เตียงก่อน และหลังจากนั้นเมื่อเราเดินสำรวจภายในบ้านมาเรื่อยๆ เราก็จะเดินมาเจอกับภาพความทรงจำของเรากับแม่ตอนที่เธอนั้นโชว์สร้อยคอที่ได้มาจากคุณย่าให้ดู หลังจากที่เราเก็บสร้อยคอมาแล้วแล้วก็จะพบกับท่อสไลเดอร์ปริศนาที่ไม่น่าจะมีใครติดเอาไว้ในบ้านแน่นอน ถ้าแม่งโผล่มาในบ้านกูแล้วกูเผลอสไลด์ลงไปกูคงไปโผล่อีกทีที่ Backroom มาดูทรง และเมื่อเราสไลด์ลงมาแล้วก็จะมาโผล่ยังโลกอีกโลกหนึ่งที่มีบ้านตั้งอยู่หลังเดียว ซึ่งผมขอเรียกว่าโลกบ้านของเล่นละกัน ซึ่งภายในบ้านมันก็จะมีเครื่องจักรอยู่อันหนึ่ง ให้เรานั้นนำสร้อยคอใส่ลงไปแล้วประตูไปต่อก็จะถูกเปิดออก ซึ่งตัวของเท็ดดี้ก็จะบอกว่าเรานั้นอาจจะต้องหาชิ้นส่วนความทรงจำให้ครบทั้ง 4 ชิ้น เพื่อจะได้ตามหาแม่ของเราให้เจอ ซึ่งในด่านแรกนั้นจะเป็นทางด้านของสนามเด็กเล่น ซึ่งในด่านนี้มันยังไม่มีอะไรมากครับ ชิ้นส่วนความทรงจำของด่านนี้ก็จะเป็นทางด้านของกล่องดนตรี แต่ไอ้ด่านต่อมานี่แหละครับของจริง เราจะมาโผล่ยังสถานที่ที่ดูเหมือนเป็นคฤหาสน์หรืออะไรสักอย่างที่เต็มไปด้วยรากไม้ ซึ่งทางที่จะไปต่อนั้นเราจะต้องหาจิ๊กซอว์ให้ครบทั้ง 3 ชิ้น ไอชิ้นที่ 1 กับชิ้นที่2เนี่ยมันยังไม่มีอะไร ประเด็นมันอยู่ที่ชิ้นที่ 3 ในระหว่างที่เราตามหาชิ้นที่3เนี่ยมันก็จะมีผีพายมาคอยไล่ล่าเรา ซึ่งถ้าเราดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยแขนลีบๆแบบนี้ ตีนโตๆแบบนี้ ชัดเจนครับปรือปรือปะตะพิหลังจากที่เราเก็บชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ครบ 3 ชิ้นได้แล้วเราก็จะมาโผล่ยังโซนของห้องสมุด ซึ่งไอ้เจ้าปรือปรือปะตะพิมเนี่ยมันก็ยังตามหลอกหลอนเราอยู่เรื่อยๆ ซึ่งเราก็จะต้องคอยหลบมันระหว่างเดินทาง ซึ่งชิ้นส่วนความทรงจำของในด่านนี้นั้น แน่นอนครับว่ามาตีมหนังสือขนาดนี้จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากหนังสือนิทานของเรานั่นเอง และหลังจากที่เรากลับมายังโลกบ้านของเล่นตัวของเท็ดดี้ก็จะถามว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นนั้นคือสิ่งอะไรกัน เสียงที่ได้ยินมาน่ากลัวจนตัวสั่นไอสัตว์ไม่ใช่ดาจิม ตัวของเท็ดดี้ก็จะถามว่าไอ้ผีพายที่เราเจอนั้นมันคือตัวอะไรทำไมมันถึงดูเศร้าอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่เรานั้นนำหนังสือนิทานไปเข้าเครื่องก็ได้เวลาสู่ด่านสุดท้าย ซึ่งในด่านสุดท้ายนี้เราก็จะมาโผล่ในโลกของตู้เสื้อผ้าที่เราเผลอเข้ามาในตอนแรก และแน่นอนครับว่ามีผีคอยไล่เราแน่นอน แต่อันนี้จะง่ายกว่าผีพายหน่อยครับ เพราะว่ามันจะมาหาเราแค่ตอนที่เรานั้นทำแก้วหรือขวดแตกเท่านั้น ต่อให้มันมาเราก็แค่หาที่หลบ แล้วก็รอให้มันวิ่งผ่านไปแล้วก็เดินออกมาได้แล้ว อารมณ์เหมือนแค่หลบกับดักหินกลิ้งอะครับ ซึ่งหน้าตาของมันก็เป็นเหมือนเงาคนใส่เสื้อโค้ทผมขอเรียกว่าผีเสื้อโค้ทแล้วกัน และหลังจากที่เรานั้นได้ชิ้นส่วนความทรงจำของด่านนี้มาแล้ว ในระหว่างที่เรานั้นกำลังลงสไลเดอร์เพื่อกลับไปยังโลกบ้านของเล่น ตัวของเรานั้นก็จะพลาดท่าถูกจับได้ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ตัวของเรากับเท็ดดี้นั้นถูกแยกจากกัน แถมเท็ดดี้นั้นยังแขนขาดอีก ตัวของเรานั้นได้ตกมายังพื้นที่ที่มีแต่ความมืดมิด และในความมืดมิดนี้เองมันก็ได้เฉลยทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างที่เราได้เจอ ซึ่งทุกคนก็น่าจะพอเดาออกอยู่แล้ว ว่าสิ่งที่เราเจอนั้นมันก็คือจินตนาการของตัวเรานั่นเอง ส่วนผีที่คอยไล่ล่าเรานั้นมันก็คือแม่เราตอนเมา ใช่แล้วครับ ที่เราทำมาทั้งหมดก็นั่นก็คือการหนีจากลำยองนั่นเอง บอกแล้วครับว่าวันเฉลิม Simulator หลังจากที่เดินอยู่ในความมืดมิดอยู่นาน เราก็จะได้เจอกับบ้านของเล่นอีกครั้ง หลังจากที่เราใส่ชิ้นส่วนความทรงจำทั้งหมดครบแล้ว เราก็จะพบว่าทุกสิ่งที่เราเจอมาไม่ว่าจะเป็นผีต่างๆ หรือว่าตัวของเท็ดดี้เอง ทั้งหมดนั่นเป็นเพียงจินตนาการของเราที่หลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าเพียงเท่านั้น และเมื่อตัวของเรานั้นได้เดินลงมาอย่างข้างล่าง เราก็จะพบกับแม่ของเราในสภาพที่นั่งเมาค้างอยู่ แถมในมือก็ยังมีเท็ดดี้อยู่ด้วย และเมื่อตัวของเรานั้นเดินเข้าไปเพื่อเอาเท็ดดี้คืน แม่ของเรานั้นก็จะเผลอใช้กำลังผลักเราออกมา ก่อนที่เธอนั้นจะรู้ตัวและขอโทษเราในภายหลัง และทันใดนั้นเองก็มีเสียงประตูที่หน้าบ้านเคาะดังขึ้น และเมื่อตัวของเรานั้นได้เดินไปดูประตูหน้าบ้านก็จะถูกเปิดออก พร้อมกับพบว่าพ่อของเรานั้นมาหาและก็น่าจะพาเราไปอยู่ด้วย พร้อมกับจะช่วยหาวิธีซ่อมเท็ดดี้ให้ และตัวเกมก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ แต่ถ้าหากทุกคนยังงงอยู่ มาเดี๋ยวผมจะสรุปเท่าที่ผมเข้าใจให้ฟัง ในตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าพ่อกับแม่เรานั้นหย่ากันด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง แต่ถ้าให้เดาก็น่าเรื่องติดเหล้ากับอารมณ์ที่รุนแรงของแม่ แล้วตัวของแม่เรานั้นไม่ยอมยกสิทธิ์การเลี้ยงดูให้กับพ่อเลยพาตัวเราย้ายหนีออกมา ซึ่งสังเกตได้จากพวกของต่างๆที่ยังแพ็คอยู่ในกล่องตามบ้าน อีกทั้งยังไม่ยอมให้ตัวของพ่อเรานั้นได้พบเจอกับตัวของเราอีก ตัวของพ่อเราเลยทำได้แค่ฝากของขวัญวันเกิดมาให้ นั่นก็คือตัวของเท็ดดี้นั่นเอง ต่อมาก็เหมือนว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างขึ้น เหมือนกับว่าสิทธิ์การเลี้ยงดูกำลังตกไปที่พ่อของเรา ซึ่งทำให้ตัวของแม่เรานั้นเครียดและดื่มหนักมากจนองค์บากเข้าสิง และก็อาจจะเผลอทำร้ายเราด้วยจนทำให้เรานั้นเห็นภาพหลอนเธอตอนเมาเป็นสัตว์ประหลาด และตัวของแม่เราเนี่ยก็อาจจะเห็นเท็ดดี้แล้วนึกถึงพ่อเรา ก็เลยเผลอทำร้ายมันด้วยเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวของเรานั้นต้องไปหลบเธอในตู้เสื้อผ้ายันเช้าจนถึงวันรุ่งขึ้นก็เป็นวันที่พ่อของเรานั้นมารับตัวของเราไปอยู่ด้วยนั่นเอง และนั่นก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องทั้งหมดของ Among the Sleep และคลิปนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ และก่อนจะจากกันไปผมมีข้อคิดดีๆที่ได้จากเกมนี้มาฝากนั่นก็คือ หากแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะ หนูขอ 3,500 หนูจะเป็นเด็กดี ขอบคุณมากๆครับ